ย่ำแล้วนะจ๊ะ หลังจากที่ปลูกมาเป็นระยะเวลาประมาณห้าเดือนเนาะ ใช้เวลาปลูกหนึ่งเดือน แล้วก็ตัดอีกสี่เดือนนะจ๊ะ ปลูกกว่ามันจะใหญ่หนึ่งเดือน แล้วก็ตัดทั้งหมดสี่เดือนรวมกันเป็นห้าเดือนเนาะ แล้วเราก็ย่ำแล้วจ้ะ ซึ่งตอนนี้ผักราคาถุงละห้าสิบบาทเนาะ ผักขึ้นมาแล้วนะจ๊ะ ช่วงที่เราย่ำนี่คือช่วงใกล้จะออกเจเนาะ เพิ่งจะ ก่อนที่จะ ก่อนที่จะฉีดยาหญ้านี่เราได้ประมาณสี่สิบห้าบาทนะจ๊ะ แล้วก็หลังจากที่เราฉีดทิ้งแล้วเหลือแต่แปลงหลังบ้าน แปลงหลังบ้านเราได้ห้าสิบเนาะ น้ำก็ยังหลายอยู่ เพราะว่า ฉีดน้ำมาสองมื้อสามมื้อแล้วจ้ะ ฝนมันตกเนาะ อันนี้ฉีดมาแล้วสี่มื้อ แต่ว่าย่ำบ่ได้เพราะว่าน้ำมันหลาย ฝนมันตก นี่มันก็จะตกมาอีกอะทุกคนเบิ่ง นั่นน่ะมันมืด มืดมาทางนั้นเนาะ มืด มืดไปทางกรุงเทพแหละ แต่ว่าเผื่อมันตกย้อนกลับมา พันธุ์ก็ตัดไปแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวนี้จะดำเจ็ดแถว บ่แม่นเที่ยวนี้ติ เที่ยวหน้าจะดำเจ็ดแถว เพราะว่าเที่ยวนี้เราดำห้าแถวแล้ว ทุกคนเบิ่งทาง ทางลากโฟมมันเหลือ มันเหลือหลายเกินอะ มันเสียพื้นที่เนาะ เพราะฉะนั้นดำถี่ๆเลย แล้วก็บ่ตัดโดน ตัดประมาณสามเดือนกว่าๆก็คือเลิกนะจ๊ะ เที่ยวนี้ก็บ่โดนสี่เดือนก็กำลังดี แต่ที่นี่ว่าดำห่างไปจักหน่อยนึง เสียดายพื้นที่เนาะ อันนี้ก็ยำพอ พอมันลงนะจ๊ะ เพราะว่าฝนมันจะตกเนาะ ยำพอมันลงนิดหน่อย แล้วก็แช่ไว้นะจ๊ะ พันธุ์ตัดไว้สี่มื้อแล้ว แต่ว่าก็บ่เป็นหยังหรอก ใบมันกำลังจะหล่น เพราะว่าฝนมันก็ยังตกใส่อยู่นะจ๊ะ ก็บ่ค่อยแห้งปานใด รากมันก็เริ่มออกแล้วแหละพันธุ์ เนี่ยน้ำ น้ำมันก็ยังไหลเนาะทุกคนนะ น้ำไหลไปปากท่อ ยำพอ พอดันรากมันลอยขึ้นมาเนาะ บ่ให้มันติดอีกแค่นั้น เพราะเราบ่ได้ฉีดยาให้มันตายนะจ๊ะ ฉีดยาแค่ให้มันสลด ให้มันย่ำง่ายซื่อๆ ถ้าเอาถิ้มไว้อีกจักสามสี่มื้อก็คือ สงสัยจะฟื้นคืนชีพ ไม่ให้เราตัดได้อีกนะจ๊ะ ผักบุ้งมันตายยากเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงเนาะจ้ะ สี่โมงครึ่ง แต่ว่าฝนมันจะตกมันก็เลยมืด พอมันมืดแดดแล้วฝนมันก็มาเลยเนาะ มันก็เลยคือจั่งเฮ็ดงานมืดมืดค่ำค่ำ แต่ว่าก็เวลาก็พอดีแหละจ้ะ มันบ่ร้อนเนาะ แต่ว่าฝนมาพอดี ยามวนไปคือซุเที่ยวแล้วจ้ะ พอขี้เลนขึ้นหน้าก็หมักไว้ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะจ๊ะก็คือทุกเที่ยวแหละแต่ว่า
แม่คันนี้อยู่นานแล้ว
มันก็จะอาจจะ มีอุปกรณ์อิหยังเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะจ๊ะ
ฮะ
ไปซื้อคาดซื้อซื้อแนวลูบเพิ่นมาเนาะแนวเฮ็ดเทือกเพิ่นมา
มันคืออะไรอะแม่
จ้า มันคือลูกกอล์ฟ <laughs> ลูกสาวเก็บลูกกอล์ฟมาเล่น อันนี้มีดเอามาไว้ถ้าถ้าตัด ถ้าตัดผักบุ้งเวลามันติดกับล้อติดกับคาดเนาะ
ไม่ใช่มีค่าคนนะคะ ไม่ใช่มีค่าคนนะคะ
ไม่ใช่มีดฆ่าคน <laughs> มีดมีดอันนี้มีดอันนี้คือมีดตัดผักบุ้งมีดมีดตัดผักบุ้งนะจ๊ะมันจะดำๆนะเห็นไหม เห็นมันจะดำๆแต่ว่ามันคมเนาะ
ไอ้นูกาเสร็จไอ้นูกาเสร็จ
เอามาไว้ตัดผักบุ้งเวลามันมันติดติดคาดหรือว่าติดล้อรถนะจ๊ะ เอามาตัดออกเขาก็นั่งท่านี่แหละ นั่งเฝ้าเพื่อเพิ่นคว่ำเพิ่นหยังเนาะ เพราะว่าคนขับเพิ่นบ่เก่ง
อ้าวแม่แล้วก้อนตกไม่นู่นแล้วอ่ะ
จ้ะ เฮ้ย ปาไปเหรอ
รอเล่น
เนี่ยเนี่ยแหละถ้าถ้าลูกปิดเทอมเป็นอย่างนี้แหละ บทประสาทเนาะจ้ะ คลิปนี้มีซ้ำนี้เนาะเดี๋ยวปิดตะก่อนเนาะจ้ะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปเบิ่งน้ำเบิ่งหยังน้ำเนาะจ้ะเนาะ
แม่ตายไปแล้ว
ไปแล้วจ้ะสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไหนสวัสดีดีๆเฮ้ยเอา
สวัสดีค่ะ แม่
เอากล้องนี้หน่อย
แม่
<laughs> จ้ะ
แม่
ไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย
รู้แล้ว